สวัสดีค่ะ大家好วันนี้นะคะเวิ๋นฟางเหล่าซือก็พามาพบกับร้านชางหลงนะคะ เป็นร้านอาหารจีนนะคะ ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเมืองอุดรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
เราสั่งไส้กรอกมา3อันก็คือมันเป็นไส้กรอกที่แบบเคยดูในซีรีส์เกาหลีอะเรื่องเลขาคิมเขากินกันอะ อันนี้ รสข้าวโพด
อ่า
เดี๋ยวกินเลยนะ ครับ ชิมก่อน คืออะไรอ่ะ
เราจะไปเอาของ
มันเหมือนแฮม มันข้าวเหมือนแฮมข้าวโพด
อืม อืม
เขามีเนื้อข้าวโพดในด้วยอ่ะ
อืม
เลยอันนี้คือหมูเราคิดว่าน่าจะแบบ safe zone ที่สุดแล้ว อันนี้แบบรสทั่วไป ไม่ได้แบบไม่ได้แตกต่างอะไร
ก็คือ safe zone จริง
safe zone มาก แนะนำว่าให้สั่งมันข้าวโพด
ๆยังอย่าเพิ่งตัดสินเหลือไก่เหลือไก่
มีไก่
สีค่อนข้างขาวเลยเนาะ
ไก่จะนุ่มกว่าหมูนิดนึง
อืม
รสชาติอ่อนกว่า มาสั่งข้าวโพดนะอย่าสั่งที่เหลือ
โอเค
โอเคมาล่า
อ่าเราก็จะมาดู
ไก่
อาหารกันนะคะ อย่างแรกก็คือ
อร่อยมาก
อย่างแรกคือ
หม่าล่า
หม่าล่า
ย่างกัว
เซียงกัวอ่าฮะอย่างที่สองก็คือ
หม่าล่า หม่าล่าโต้ฝู
หม่าล่าโต้ฝู
จางมันโถ
จ้ามันโถแล้วก็สุดท้ายก็คือ
หยุย
หม่าล่า
จึกหยุย หยุยหยุยอะไรสักอย่างอะไร
เออสี่ตัวอะไรอีก
แต่อันนี้อร่อยแนะนำเลย
หรอ
อันนี้อร่อยมาก
จริงไหมมันเพราะว่ามันเผ็ดใช่ไหม แล้วเขาก็ยังจะมีซอสเพิ่มให้อีกนะคะ
แล้วตอนนี้กินกับอะไรอ่ะ
จริงๆก็คือเอามาเติมแบบว่าสมมติถ้าเราไม่ได้สั่งพวกนี้เป็นแบบหม่าล่าเราก็สามารถเอาเขามากินกับหม่าล่าได้ เจ๊เอามาทุกอันเลยเหรอ
อร่อยเลย
เลย